อ่าสวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง My name puk channel นะคะ วันนี้ก็ตามพ่อลูกสองคนเข้าไปเดินเล่นกัน ออกกำลังกายไปทุกวันเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำวิดีโอไปแอบถ่าย พอดีว่าวันนี้จะไปแอบดูผักตรง เขาเรียกอะไรอะผักตรงป่าหญ้าด้านหลังเนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะมีขึ้นให้เราเห็นเปล่า จะไปดูผักเสี้ยนฝรั่งกับหอม เห็นเพื่อนๆบอกว่าลองดูซิเธอว่ามันมีขึ้นบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะมีไหมคะ ก็พอจะจำหน้าตาได้อยู่ ถ้ามีก็จะเก็บมา ดองผักเสี้ยนกัน ผักเสี้ยนฝรั่งยังไม่เคยเห็นนะ เคยเห็นแต่ว่ายังยังยังไม่รู้ว่าแถวนี้มีหรือเปล่า
Come on, buddy.
สวัสดีครับ เดินสิลูก <laughs> แอบถ่ายนี่แอบถ่าย แอบถ่ายแต่เดินตามตูดไปด้วย พ่อพาออกทุกวันนะคะ ช่วงนี้อากาศดี ก็คือเย็นๆมาถ้าแดดแรงๆมาก็จะพากันเดินออกกำลังกาย แต่ว่าผู้คนไม่เยอะนะคะ ก็ก็ก็ไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เราก็เดินหลบๆเลี่ยงๆเอา แล้วเราก็จะไม่ได้ทักทายใครมากมาย ไม่ได้ไปยืนคุยยืนอะไรกับเขานะคะ ก็เดินออกกำลังกายไป อยู่แต่บ้านก็
Yes.
เบื่อเบื่อนะคะ ทั้งเต้นทั้งออกกำลังกายแล้ว อันนี้เดินยืดเส้นยืดสายด้านนอกมั่ง เดี๋ยวเราจะไปดู ผักป่าว่ามีอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่า
Hey, up, up, up.
<laughs> ก็เดินกับพ่อเขาอย่างเงี้ย ไปทุกวัน เนี่ยค่ะ แดดแรงนะคะ แดดแรงมากเลย ลมแรงแดดแรง ถ้าออกกำลังกายก็ ก็ไม่ ไม่หนาวจนเกินไปกำลังดี นี่ลม มีลม มีลมมีแดด นี่เป็นทุ่ง เป็นทุ่งนี่ดอกเหลืองๆ ดอกเหลืองๆขาวๆ สวยนะคะเนี่ย
Hey,
แต่ว่า
hey,
ไอ้ดอกเหลืองๆนี่ทานเข้าไปก็ จะทำให้ถ่ายท้องนะคะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เวลาหน้า summer มันก็จะมาออกอย่างเงี้ย เต็มไปหมด แต่มันหมดช่วง summer มันก็จะหมดไปนะคะ มันก็จะไม่มี ตอนปุ๊กมาแรกๆก็ดูว่าสวย สวยงามดี แฟนบอก อุ้ยเธอนี่มันเป็นดอกหญ้า เราก็เห็นเป็นดอกไม้สีสันสวยงาม เราก็ว่าสวยไปก่อน เขาบอกว่ามันเป็น อ่า ทำให้ท้องเสียขี้ไหล เขาว่า ความเชื่อเขา เขา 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 เขาบอกว่าบ้านเขาไม่กินกัน แต่ว่า อ่า คนบ้านเราก็มีกินบ้างอะนะคะ เนี่ยเดี๋ยวปุ๊กจะเข้าไปดูว่ามันจะพอมีไหมเนาะ มันจะมีไหมเนาะ ก็ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นผักเสี้ยน หน้าตา
Sting it.
เนี่ยเดียเดี๋ยวโมเมนต์
Stingers.
โมเมนต์เดียนะ
Stinger, sting, sting it.
เอ๊ะ I see I see ก็จะมีผักเสี้ยน โมเมนต์เดีย ไม่น่าจะมีอ่ะมันยังไม่ป่ามากแน่เลยแถวนี้ จะมาดู ผักเสี้ยน ฝรั่งกับหอม ยังไม่เห็นนะคะ ก็ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นมีขึ้นเนาะ แต่แต่ ไอร์แลนด์นี่ดีอย่างนะคะประเทศนี้ คือเขาบอกว่า ไม่ต้องกลัวงูไม่มีงูนะคะประเทศนี้จะไม่มีงู ไม่ต้องกลัวงู ถ้าเป็นบ้านเราก็อยากหาก็อยากกลัวงูก็กลัวนะคะ แต่ก็เสียวๆแต่ที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะไม่มี สงสัยจะ ผิดหวัง จะไม่มี มันคงจะยังไม่ป่าจ๋านะคะแถวนี้ เราก็มาแอบดูเผื่อเจออะไรฟุกๆนะคะ เผื่อเจอผักเสี้ยนอย่างที่เขามาหากันนะคะ บางประเทศเห็นเพื่อนบ้าน บางคนเขาก็มาหากันเจอ แต่นี่เราของเรามัน ยังไม่เชิงป่าจ๋ามันก็เลย ยังไม่เจอ มาดูผักเสี้ยนหอมหอมก็ไม่น่าจะมีค่ะ ขึ้นได้นี่ก็ถือว่าเป็นขุมทรัพย์ ของเราเลย มันต้องไปป่ามากกว่านี้เนาะ พี่น้อง สงสัยจะไม่เจอ เดี๋ยวลองเดินไปดูฝั่งนู้น โอ้ยเดินในดงหญ้ามันก็เย็นแท้เนาะ เย็น มือ ต้องเดินผ่านแดดจริงๆ ถ้าจะหมดหวังค่ะ ถ้าจะหมดหวังเพื่อนๆ ไม่มีเลย ทั้งเสี้ยนทั้งหอม ยังไม่เห็นเลยหน้าตาว่ามันจะเป็นผักเสี้ยน แล้วก็หอม นอกเนาะ สงสัยจะอดละงานนี้มาเดินชมป่าไปแล้วกัน เดินชมป่าไปแล้วกันนะคะ มันไม่มีไม่เจอนี่ดู อู้ยเต็มไปหมด ทุ่งเหลืองทุ่งเหลืองตะวัน ไม่มีผักอะไรพิสดารให้เก็บกินบ้างเลย นี่ค่ะโอ้ยสวย ตอนนี้สะพรั่งเลย ถ่ายตอน ช่วง กี่อาทิตย์ที่แล้วถ่ายมันยังไม่สะพรั่งขนาดนี้เลยนะคะเนี่ยเหมือนซากุระเลย <laughs> สีมันนวลนวลสวยปิวแต่ปิวรกเหลือเกิน ดูพ่อลูกเขาพากันเดินชม ซากุระเมืองนอก Hello darling. Hello. <laughs> จูเนียร์ครับ อะจูเนียร์ครับ <laughs> ไม่สนใจแม่เลย เดินดูโน่นดูนี่ นี่พาเดิน พาเดินอ้อมนะคะ อ้อมหลังบ้านมาหน้าหน้า หน้าถนนหมู่บ้าน พากันเดินออกกำลังกาย ปกติขี้เกียจจะออกนะคะ เดินเปิดหูเปิดตา วันนี้ก็อยากจะมาดูผักมันก็เลยไม่สมดั่งใจ เดิน <laughs> ดูหน้านาง ดูหน้านาง <laughs> หน้าเหวอ <laughs> หัว หัวฟูกระเจิง <sighs> นี่คล้ายๆ เม็ดหมึกบ้านเราเนาะ แต่มันยังไม่ดำเนาะ คล้ายๆนะคะ คล้ายๆ นี่เป็นโรงเรียนด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็เป็นโรงเรียนลูกสาว อันนี้ด้านหน้าเป็นโรงเรียนเด็กผู้ชาย อันนี้เด็กผู้ชายล้วนเนี่ยค่ะ นี่อีกหน่อยลูกชายจะมาเรียนตรงด้านหน้าหมู่บ้าน ลูกสาวเรียนหลังหมู่บ้าน โรงเรียนจะแบ่งหญิงแบ่งชายกัน คือ คือ เป็น อ่า ของผู้หญิงเป็นโรงเรียนศาสนานะคะ อันนี้ของผู้ชายล้วนนี่ ด้านหน้า ก็โชคดีอย่างหนึ่งโรงเรียน มีทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ แล้วก็มีทั้งชายทั้งหญิง ไม่ต้อง เราไม่ต้องเดินทางไปไกล ไม่ต้องขับรถ แค่เดินไปรับไปส่งหน้าบ้าน ห้านาที สิบนาทีถึงแค่นั้นนะคะ แล้วก็เขาก็สามารถเดิน กลับได้ด้วย เดินไปเดินมา แล้วก็ไม่ต้องขึ้นรถ ไม่ต้องขับรถ ไม่ต้องขึ้นรถ ใกล้ๆบ้าน ดูหน้านางแดดส่องหน้า ดูนางทำหน้า <laughs> พาเดินชม ออกกำลังกายรอบๆนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนไกล เราก็พากันเดินมาเรื่อยๆ <laughs>
Ambulance, see the ambulance, look, look. Ambulance.
เนี่ยสองข้างทางก็ปิดเงียบ ถนนก็จะเป็นโล่งๆอย่างเงี้ย ดีจังเลยนะคะ ถนนโล่งคนโล่ง ร้านค้าก็เหมือนเดิมปิดกันหมด <laughs> มองไปเรื่อยเปื่อย ฮะ ฮัลโหล มองไปเรื่อย เอ๊ะ <laughs> อ่า เสียงอิมูเลน <laughs> ชอบใจเสียงอะไรลูก ฮะ ชอบใจ พากันออกกำออกกำลังกายค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารไทย อันนี้เพื่อนสาวทำอยู่ เพื่อนสาวทำอยู่นะคะ อยู่หน้าบ้าน เป็นร้านอาหารไทย Mango Tea Mango Green ไม่ใช่ Mango Tea เราชอบเรียก Mango Tea <laughs> มองไปเรื่อยเปื่อย อ่า จะถึงทางเข้าหน้าหมู่บ้านแล้ว ถึงทางเข้าหน้าหมู่บ้านแล้ว ก็ไม่ไกลค่ะ ออกมาวนเป็นวงกลม <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากเนี่ย เห็นนางเดินออกมาทุกวันสองคน เดินวนรอบอย่างนี้แหละ พาลูกดูนู่นดูนี่ ตัวเล็กตัวน้อยยังอยาก เห็นนู่นเห็นนี่ <laughs> ดูหน้านาง <laughs> เอาละถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าบ้าน อ่า วันนี้ก็ผิดหวัง คือมาดูผักป่าแล้วก็ไม่ได้สมใจหวังเลย นึกว่าจะมีอะไรให้น่าดูให้ท่านผู้ชมได้ดู นี่เราก็เดินกลับบ้าน เออถึงหน้าถึง ทางเลี้ยว หน้าหมู่บ้านแล้ว อันนี้เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะคะ บ้านเรา ต้นนี้สวยนะคะ สีชมพู ชมพูพวงๆ แต่ว่า ปลิวร่วง ปลิว ปลิวเป็นละอองเต็มเลยค่ะ ใบไม้เล็กๆเล็กๆเนาะ ไปลูก go home go home <laughs> สบายค่ะแล้วอ่ะสบายค่ะแล้วเอ้ยได้ออกแล้วหน้าบาน โอเคค่ะ งั้นก็วันนี้ขอลาไปก่อนผิดหวังสำหรับผักป่านะคะ ก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบยังไงกด เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามให้ช่อง My Name puk Channel ด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจครอบครัวเราด้วยนะคะ เพิ่งทำช่องได้ยังไม่ถึงร้อย sub เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับยังลูก สวัสดีครับ Good boy.